ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พานฝนลองออกมาหาเห็ดโคนในไร่มันดงหนองตะไก่ดูนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับครับออกมาวันนี้ก็เพื่อมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องที่สนใจเรื่องการหาเห็ดโคนในดงหนองตะไก่นะครับว่ามันงอกหรือยังเนาะเดี๋ยวผมจะสำรวจให้เนาะวันนี้เนาะวันที่เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแต่ผมเจออยู่ครับงอกดอกเดียวอยู่สองดอกครับเดี๋ยวไปเก็บกันเลยเนาะ เพื่อจะได้ครับผม เพื่อจะได้พอแกง ช่วงนี้เริ่มงอกดอกเดียวแล้วครับนี่ครับโคนในไร่มันดงหนองตะไก้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าโรยไหมยังพอได้อยู่ครับ ช่วงแรกๆมันก็จะงอกเป็นดอกเดียวแบบนี้แหละครับ พอจังหวะหนึ่งมันก็จะงอกแบบเป็นหมู่ใหญ่เลยนะครับซึ่งก็ติดตามไว้ครับพี่น้องผมก็ไม่รู้มันจะงอกวันไหนครับขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนความชื้นอากาศนะครับ หลายๆอย่างบวกกันนะครับ วันนี้มาดูกันครับว่ามันจะงอกเป็นหมู่ใหญ่หรือยังเนาะเอาดอกเดียวไปก่อนครับ ในหน้าอีกดอกหนึ่งผมว่าผมเห็นสองดอกครับรถมอเตอร์ไซค์มองริมทางโอ้นั่น เดี๋ยวนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มองริมทางมาเลนๆครับผม เจอสองดอกครับ เดี๋ยวทางงานปลานี่ก็จะบุกดูแล้วครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เป็นดอกเดียวเหมือนกัน แถวบ้านผมเรียกเห็ดโคนขาวครับ ในไร่มันนะครับ ดงหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับ เมื่อปีกายนี่เยอะเยอะครับได้แบกได้หามกันเลย นี่ผมก็ได้มาดอกหนึ่งก่อนที่จะเปิดคลิปให้พี่น้องดูครับ บอกข่อยกล้าเปิดคลิปบ่มั่นใจว่ามันจริงออกหรือยัง <laughs> แต่ผมพอเริ่มได้สามดอกก็เชื่อมั่นใจแล้วว่ามันจะเริ่ม ออกนะครับ เดี๋ยวลองหมุดปลานี่ดูครับเพราะว่าแสดงว่าความชื้นได้อุณหภูมิได้ครับมันถึงงอกครับสองดอกไกลๆกันด้วยนะ ไปดูครับว่าจะมี เยอะไหม วันที่เจ็ดตุลานะครับ <laughs> ปีนี้เชิงออกชาครับเพราะว่าฝนมันเชิงแรงครับดงนองตะไคร้บ้านผมปีนี้เชิงแรง ความชื้นได้เฮ็ดก็งอกครับ ฝนเพิ่งตกแรงไปเมื่อวานนี่ครับ ถือว่าเป็นการตกหนักที่สุดในรอบปีนะครับเมื่อสองวันที่แล้ว ให้มาอีกดอกหนึ่ง อาจจะพอได้แกงนะพี่น้องแต่เป็นดอกเดียวอยู่นะยังไม่งอกเป็นหมู่ใหญ่ครับ ช่วงนี้เป็นดอกเดียวครับ แต่ถ้าดอกเดียวเห็นทีทีก็ สนุกนะครับ แต่ถ้าดูมันจะทีไม่ทันแล้วครับแต่ปลานี่สามดอกไกลๆกันถือว่าโอเคเลยมีแววมีแวว <laughs> ปลานี่เป็นความชื้นสูงดีครับน้ำมันไหลลง เจออีกดอกหนึ่งครับห่างๆครับผม เดินนานเหมือนกันกว่าจะเจอแต่ละดอก ห่างมาก สะสมไว้ครับแต่ยี่สิบดอกก็พอแกงเนาะ สักพักก็มาเจออีกดอกหนึ่งครับ ดอกเดียวเหมือนเดิม ดอกไม่ใหญ่ด้วย สะสมสะสม อุ้ย อุ้ยพี่น้อง ขาวกรุเลยครับเดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามันใช่เห็ดโคนไหมครับผม โหหลายดอกเลยนะถือว่าเป็นหมู่เลยครับหมู่ย่อมย่อมเลยครับนั่นเด้อพี่น้องนั่นเด้อนั่นเด้อนู่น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 เห็นป่ะอืมอืมอืม โอ้นั่นนั่นเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ครับน่าจะใช่ครับ เฮ้ยใช่พี่น้องใช่ใช่โอ้ยถือว่าหมู่หนึ่งเลยครับผม โอ้โหใช่ครับ ใช่ครับนู่นครับยาวไปนู่นแล้วก็ มาด้านนั้นด้วยนิดหน่อยครับเป็นหมูย่อมย่อมครับ ยังไม่ถึงก็ใหญ่นะครับ แต่เริ่มแล้วครับผม แบบนี้ถือว่าเริ่มแล้วครับผมเริ่มมีดอกตุ้มๆให้เห็นแล้วด้วยนี่ ตุ้มๆเขียวๆนี่ครับนี่ เพิ่งจะโผล่เลยครับหลายดอกอยู่ครับ เอาละเดี๋ยวรีบเอาครับผมจะพอได้เกียงอยู่ครับ วันที่เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เริ่มแล้วเห็ดโคนดงหนองตะไก้ครับ ดอกยังไม่ค่อยงามครับพี่น้อง จุดนี้ไม่ค่อยสวยครับ มีแต่พุพุ เดี๋ยวทั้งหมดแหละครับเชิงงาม แบบนี้ถือว่าเป็นเห็ดโคนหมู่ครับ แต่ยังไม่ใหญ่เท่าไรเนาะ ถ้าเจอหมู่ใหญ่ๆช่วงที่มันออกเยอะๆนี่ บางทีหมู่หนึ่งเต็มตะกร้าหน่อยละ วันนี้ผ่านผลก็เอาตะกร้าหน่อยมากับพ่อครับมาลองลองเชิงดูเฉยครับ เดี๋ยวถ้ามันเริ่มงอกเยอะๆค่อยเอาตะกร้าใบใหญ่มา อืมขายาวดีอยู่ครับผม พอได้เกียงอยู่แล้วครับวันนี้ สักถ้วยหนึ่งเนาะ ดอกไม่ค่อยสวยเลยครับ มันพุพุ นี่อีกสี่ห้าดอกนะครับจุดนี้ กำลังกระดุกำลังตูมนะครับ ได้แค่สาม ผุหมดเลย โอ้นี่อีกเราดอกหนึ่ง กระดุขึ้นมาเลยพี่น้องเลย แบบนี้กำลังอร่อยครับกำลังหวาน เอาละจักรยานเดินหาที่พอได้เกียงอยู่ครับวันนี้วันที่เจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถือว่าเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วแต่ยังไม่ถึงกระชุกชุมครับผมแต่ผมว่าใกล้ละภายในระยะเวลา อาทิตย์เนี่ยทัดจากเนี่ยเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยอยู่ราวๆเนี่ย น่าจะลืมงอกเยอะครับพี่น้องกดติดตามไว้นะ วันไหนงอกเยอะก็มากันเลยครับ อ่านผลจะอัปเดตข่าวให้ดูเนาะ วันนี้ยังแค่พอได้เล็มนะครับ หาไปเรื่อยๆเผื่อมานี่ครับ หลังจากได้มูเมื่อกี้ครับผมก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงเนาะ โอ้จะพอได้แกงอยู่แล้วครับ เดี๋ยวลองลุยหาปลานี่ครับ ถ้ามันงอกเป็นหมูแบบนี้มันอาจจะงอกพร้อมๆกันนะครับ เหมือนมันนัดกันเหมือนกันนะเฮ็ดนี่แปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> ธรรมชาติมันอาจจะมีวิธีสื่อสารกันเนาะ อีกสักหมูใหญ่ๆเถอะนะเนาะพี่น้องเอ้ย ความชื้นดีดาปลานี่น้ำมันไหลมันโลมครับ ใช่ไหมนู่นขาวๆไกลๆพี่น้อง แต่เหมือนจะดอกเดียวนะผมว่าใช่เลยครับนู่น เออพอได้เลยพอได้เลยนี่อืม เจอแล้วแต่อยู่ไกลอยู่ หมุดป่ามันไปเงี้ยครับเหนื่อยอยู่ครับหาเห็ดคนในป่ามันแบบต้นมันมันไม่ค่อยสูงงี้ก็ต้องหมุด เจ็บหลังเจ็บเอวคือกันนะครับ ผมก็อาศัยลุกขึ้นมาเดินนี่บ้างแล้วก็ก้มลงเป็นพักๆครับผม เออก้มลงมองเออนั่งลงมองนะครับ ยังไม่ถึงดอกที่ผมเห็นครับเดี๋ยวค่อยเดินไปดู ใช่แล้วนั่นดอกใหญ่จัง เออพี่น้องเนี่ย ไปไปอีก ไหนไหน ใช่ไหมใช่อยู่ด้วยนั่น เอ๊ะทำไมดอกเดียวเป็นเห็ด โคนขาวเหมือนกันครับ อุ้ยสองดอกสองดอก สองดอกครับกำลังใหม่ด้วยเป็นเห็ดใหม่ เอ๊ะนี่พี่น้องเนี่ยเอ๊ะเห็นรอยเท้าคนมาหาเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อเช้าหรือเปล่าเนี่ย แสดงว่าเมื่อเช้ามันยังไม่กระดูขึ้นเลยนี่ นี่นี่ พี่น้องนี่ อีกสองสามดอก นี่นะรอยเท้าคนก็เดินไปเห็นไหม ไปนู่น เมื่อเช้านี่แหละหรือเมื่อวานดู เอา หมานผมครับหมานของผม สองดอก ถือว่าเป็นเห็ดใหม่ด้วยนะยังไม่ลุยครับ ไม่ผุดีดาดอกนี้ เห็ดโคนในไร่มันบ้านผมมันขายาวดีครับเพราะว่าโพรงปลวกมันอยู่ลึกครับผม เพราะว่าถ้าไม่ลึกก็โดนรถไถเนาะมันต้องอยู่ให้พ้นรถไถครับ มันก็จะอยู่ลึกเห็ดโคนก็จะขายาวครับผม แต่ข้อเสียก็คือมันจะงอกช้าเพราะว่า ความชื้นตรงได้ครับง่ายๆตรงฝนต้องตกดีขั้นจนมันซึมถึงข้างล่างครับ มันถึงจะเริ่มงอกเพราะฉะนั้นมันเริ่มงอกช้ากว่าเขาครับ งอกประมาณกลางเดือนตุลาไปถึงปลายเดือนตุลาครับ ของทุกปี แต่นี่ก็ถือว่าเพิ่งเริ่มนะครับยังแค่วันที่เจ็ดตุลาอยู่ เพิ่งเริ่มเริ่มช่วงกลางเดือนไปถึงปลายเดือนน่าจะเยอะนะครับ เอาได้มาแล้ว พอได้เกียงอยู่แล้วพี่น้องวันนี้ วันที่เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ำเรื่องวันที่ให้กับพี่น้องเรื่อยๆครับเพราะว่ามีพี่น้องคอมเมนต์มาถามบ่อยครับก็คงจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดติดตามผมไว้เพื่อรอรับฟังข่าวสารเรื่องเห็ดโคนในดงไร่มันหนองตะไก้เนาะ ก็นี่แหละครับมาผลผ่านผลมาอัปเดตให้เนาะ <laughs> อู้นั่นไงอีกสองดอกอ้าวเริ่มเจอได้เรื่อยๆครับไม่ไกลกันเท่าไรครับป่านี่ โอ้ผมมาถูกป่าแล้วครับ ดอกนึง แต่นี่เป็นเห็ดโคนเดียวครับดอกเดียว นู่นอีกดอกหนึ่งครับ อยู่ตรงตอใหม่ครับ จำมองไว้ก่อน ปีหน้าก็มาหาอีกนะครับ ชอบงอกแถวเดิมมันนะครับมีเชื้ออยู่ป่านั้นก็งอก เอาละอันนี้เป็นดอกเดียวครับเหมือนจะเป็นคนละชนิดหรือเปล่าเนี่ยเห็ดโคนเนี่ย อืม อีกแน่นอนครับผมป่านี่ ขยันเดินหาเนาะตอไม้ใหญ่ เจออีกแล้วครับผมเป็นหมูเล็กๆครับ เริ่มแล้วครับเริ่มเป็นหมูเล็กๆแล้วครับ แต่หมูใหญ่ยังครับผมตรงสองสามดอกตรงนี้อีกสองสามดอกครับ เดี๋ยวค่อยๆเอาไปครับพอได้เกียงอยู่แล้วครับ เห็ดสองดอก แต่ดอกไม่สวยเลย ไม่ฝอย นี่แต่ขา มีอีกไหมเนี่ย แต่ตรงนู้นแหละน่าจะดอกงามคันครับ นี่คือสัญญาณเลยครับว่ามันจะเริ่มงอกครับผม นี่ข้างหน้าเราหลายดอกด้วย นี่ครับ นี่ครับนู่นครับนู่นครับ เป็นหมูย่อมๆนะครับ โอ้โห ก้านสวย ใส่ใส่ เสร็จกล้านี่อีกสามดอกนะครับเนี่ย นี่ แต่มันชอบมีแมงอะไรดำๆเนี่ยกิน ผู้มืดเนี่ยเป็นแมลงตัวดำๆเนี่ย ไหนล่ะ ไปละ โอเคนี่เถอะ พี่น้อง จิบหลังจิบเอวจิบขามืดพี่น้องเอ้ย หาเห็ดในป่ามันนี่ เหนื่อยครับ บางทีก็หมดหัวเปียกเชอะ <laughs> วันไหนที่น้ำค้างแรงๆหรือฝนตกใส่ อืมโอ้ขางามเลยเด้หมูนี่ นั่นเด้เริ่มงอกแล้ว อีกครับ ต้องใส่ฟงปวกตื่นครับอันนี้ สองดอก ดอกเดียวครับ สวยดีครับ อพอได้เกียงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ขยันเดินหานี่ เนาะ นี่อีกดอกหนึ่งครับงอกอยู่กลางร่องมันอย่างนี้เลยครับ อือหือการยาวดีครับ เดี๋ยวเด็ดเด็ดเอาโคนมันไว้เนาะ เจอแต่แบบดอกเดียวครับ แวะดูมาหลายป่าเลยครับ ยังงอกห่างมากเลย เพิ่งจะมาเจอนี่ครับตั้งนานแล้ว แต่ดอกสวยเลยครับ เฮ็ดใหม่ด้วย อืม ดอกเดียวครับ เอาใบมันปกมาครับไม่งั้นเดี๋ยวเหี่ยวเฉาเมื่อ แดดเชิงร้อนนะวันนี้ แต่อย่างนี้แหละครับดีก็คือฝนตกแรงๆแล้วก็แดดร้อนๆครับมันจะอบอ้าว ร้อนอบอ้าวอย่างนี้แหละเห็ดโคนก็จะเริ่มออกนะครับ ผมว่ามันจะเริ่มออกตั้งแต่วันนี้แหละตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นไปเลยครับ โอ้ย ลาเลยพี่น้องเอ้ย สรุปเลยเลยกันพี่น้อง เออ สถานการณ์เห็ดโคนหนองตะไก้นะครับ ผมสรุปให้อย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องบ้านไกลนี่ในวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยสำหรับพี่น้องที่จะมาจากบ้านไกลไกลเพื่อจะมาหาเห็ดหนองตะไก้นะผมแนะนำว่าอย่าพึ่งครับ รออีกสักหน่อยนะครับแต่สำหรับพี่น้องชาวบ้านหนองตะไก้หรือละแวกใกล้เคียงเนี่ยถ้า มาเนี่ยก็จะพอได้เกียงอยู่ก็จะได้ ตามๆผมนี่แหละนะครับ ก็คือได้พอเกียงครับผม เนี่ยเนาะ แต่สำหรับพี่น้องบ้านไกลผมว่ารออีกนิดนึงเพราะว่าทำมาเดี๋ยวจะไม่คุ้มครับผมครับรอช่วงที่มันออกเยอะๆที่มันเป็นหมู่ใหญ่นะครับผมซึ่งไม่นานนะครับอีกไม่ผมว่าอาจจะภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านะครับ แต่วันนี้แค่พอได้แกงกับพี่น้องหาตั้งนานครับประมาณสักสามชั่วโมงได้เฮ็ดมันยังออกห่างมากเลยหรือถ้าเป็นหมู่ก็เป็นหมู่เล็กๆนะครับแค่ไม่ไม่ไม่ถึงสิบดอกกันเนาะ รอที่มัน ออกเยอะๆนะครับนะสรุปอย่างนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องวันที่เจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องบ้านไกลอย่าเพิ่งมาครับรอกดติดตามไว้ เดี๋ยวรอแจ้งข่าวจากผมเวลามันออกเยอะๆมาอะไรก็มาเลยครับเพราะว่าเวลามันออกเยอะๆเนี่ยมันจะออกเยอะๆติดต่อกันหลายวันนะครับมันไม่ใช่ว่าออกวันเดียวบุ๊บแล้ววายไปเลยไม่ใช่ เนาะเพราะฉะนั้นรอติดต่อติดตามข่าวนะครับกดติดตามไว้ครับทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับคลิปนี้พอได้แกงอยู่ครับพี่น้องพอหายหิวเนาะเห็ดโคนขาวในป่ามันดงหนองตะไก้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เอาจนพอได้แกงพี่น้องเอ้ยแต่ก็ลาเลยโอ้ย ปีนี้มันมันต้นเตี้ยดาครับมันเลี้ยงแล้วก็ เขาไม่ไม่จงคางปีครับปีนี้เพราะว่ามันมันราคาดีก็ถอนโมดแต่เป็นมันปลูกใหม่แรงดาต้นเตี้ยโอ้เจ็บหลังเจ็บเอวครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุงเชิงมีคันเมิด <laughs> แต่ก็มีแล้วครับคนชอบเนาะ <laughs> สู้ๆ มันมันเดี๋ยวค่อยมาเด้อพี่น้องบ้านไกล